เพื่อนๆที่เกิดวันพุธคะมาดูดวงรายวันกันค่ะ เพื่อนๆที่เกิดวันพุธคะต้องบอกว่าไม่ว่าคุณจะดูแลเงินทองหรือทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะมันจะเป็นวันที่เรียกว่าอยู่ในกำมือคุณนะคะคุณสามารถดูแลการเงินและการงานของคุณได้นะคะเพียงแต่ว่าวันนั้นจะเป็นวันที่ความรู้สึกของคุณนิ่งๆสักหน่อยนะคะบางคนอาจจะทำอะไรแบบว่าบางครั้งก็จะมีความรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวอยากศึกษาหาความรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะมันก็เป็นสิ่งดีนะคะเพิ่มศักยภาพตัวคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะถามในเรื่องของความรักนะคะต้องบอกว่าความรักคุณก็ดีดีนะคะคุณชอบเขาเขาก็ชอบคุณนะคะการเงินก็ดีนะคะอุปสรรคปัญหาไม่เห็นนะคะ